สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมเรื่องราวหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอมมาหลายตอน จนถึงตอนนี้เป็นตอนที่เก้าซึ่งผมจะพยายามเล่าเรื่องนี้ให้กระชับและรวบรัดคัดเอาแต่เนื้อเรื่องสำคัญให้จบภายใน สิบเอ็ด ตอน แล้วผมถึงจะกลับมาเล่าเรื่องตำนานและเรื่องสถานที่พระนางหลบซ่อนตัว อันเป็นการค้นพบต้นตำนานหรือที่มาของเรื่องปราสาทภูมิโปน ซึ่งอยู่ที่ตำบลบ้านดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ตามที่ผมได้บอกท้ายคลิปตอนที่แล้วว่าจะเล่าเรื่องนี้ แต่ตอนหลังผมมาคิดว่าถ้าผมเล่าเรื่องนี้ก็จะทำให้เรื่องหลวงปู่สวงช่วยพระนางผมหอมขาดตอน ผมจึงคิดว่าควรจะเล่าเรื่องปราสาทภูมิโปนอันเป็นที่มาของชื่อพระนางผมหอมหลังจากจบตอนที่ สิบเอ็ด ไปแล้ว ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมคลิปต่างๆหลายๆคลิปใน YouTube ช่องหลวงปู่สวงเก้าเฮงช่องนี้ตลอดมาทุกคลิป ก็จะทำให้ท่านผู้ชมมีความรู้เรื่องหลวงปู่สวงมากกว่าบุคคลอื่นๆที่ไม่ได้ดูประจำ ท่านผู้ชมจะมีความรู้เรื่องราวประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง มากกว่าเซียนพระหรือผู้ที่สร้างวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงปู่สวง และมีความรู้เรื่องหลวงปู่สวงมากกว่าคนที่เคยได้พบและได้ติดตามหลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิดตอนหลวงปู่สวงท่านมีชีวิตอยู่เสียอีก เพราะคนเหล่านั้นแทบทุกคนไม่ได้สนใจติดตามประวัติตำนานหลวงปู่สวงเพิ่มเติม คนเหล่านั้นจะเล่าประวัติตำนานของหลวงปู่สวง วนเวียนอยู่ที่เดิมๆเท่าที่เขารู้มา และจะเล่าในเรื่องที่ตนเองได้เกี่ยวข้องเท่านั้น คนเหล่านี้จะไม่สนใจประวัติตำนานใหม่ๆที่ผมไปสืบค้นมา เพราะว่าประวัติตำนานใหม่ไม่มีคนเหล่านี้มาเกี่ยวข้อง คนเหล่านี้จะสนใจเฉพาะแค่บางเรื่องเท่านั้น คนเหล่านี้ไม่ได้สนใจประวัติตำนานแท้จริง ด้วยเหตุที่ผมกล่าวมานี้ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปของช่องนี้ตลอดมาทุกๆคลิป ท่านจะรู้เรื่องราวประวัติตำนานของหลวงปู่สวงลึกลงไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมจะรู้ลึกจนน่าเหลือเชื่อ รู้ลึกจนเริ่มคุยกับคนที่เมื่อก่อนรู้เรื่องหลวงปู่สวงเป็นอย่างดี เมื่อก่อนนี้เขารู้เยอะ เมื่อก่อนนี้เขาเล่าให้ท่านฟัง แต่ตอนนี้เมื่อท่านผู้ชมเอาเรื่องในคลิปไปเล่าให้เขาฟังบ้าง เขาคนนั้นก็เริ่มมองว่าท่านบ้า และไม่อยากฟังเรื่องที่ท่านเล่า เพราะว่าเรื่องในคลิปมันเกินสิ่งที่เขารู้ มันเกินกว่าสิ่งที่เขาต้องการ ตอนนี้เรื่องราวของหลวงปู่สวงเริ่มไปไกล เกินกว่าคนรุ่นเก่า ที่ปัจจุบันอายุมากแล้วจะมาสนใจ หรือเกินกว่าคนที่มีความศรัทธาน้อย หรือศรัทธาปานกลางจะสนใจและเข้าใจ แล้วคนเหล่านั้นก็จะเริ่มมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เมื่อก่อนเขาเล่าให้เราฟัง แต่พอเราเล่าบ้าง เขากลับมองว่าเรางมงายและไร้สาระ มีอาการไม่อยากฟังแบบนี้ก็มี ถ้าท่านผู้ชมพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ต้องเข้าใจดังที่ผมได้อธิบายมาแล้ว แต่สิ่งที่น่ายินดีและภูมิใจก็คือ จริงๆแล้วท่านผู้ชมนี่แหละ มีความศรัทธาหลวงปู่สวงมากกว่าเขาเสียอีก เพราะความศรัทธาอันแรงกล้าของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจึงมีความพยายามในการติดตามดูคลิปของช่องนี้เรื่อยมา เรื่องราวของหลวงปู่สวงเป็นเรื่องที่แปลก ลูกศิษย์รุ่นเก่า ถ้าปิดหูปิดตาตัวเอง ก็จะเริ่มรู้น้อยกว่า ลูกศิษย์รุ่นใหม่ในปัจจุบัน เพราะว่าเรื่องราวของหลวงปู่สวงท่านปิดบังเรื่องราวของท่านเอาไว้ เพราะที่ผ่านมาหลวงปู่สวงท่านไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟัง เรื่องจริงของท่านหลายๆเรื่องจึงเพิ่งโดนเปิดเผยออกมา ผมได้เกริ่นและสนทนากับท่านผู้ชมมาพอเข้าใจแล้ว บัดนี้สมควรแก่เวลาเข้าเรื่องต่อจากตอนที่แล้ว เย็นวันเสาร์วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากผมและคณะพากันหอบหิ้วสิ่งของสัมภาระต่างๆ ขึ้นมาถึงจุดบริเวณสถานที่ เปรี้ยเนียงเลี้ยคลูน หรือว่าพระนางหลบซ่อนตัว แล้วผมก็ได้เดินสำรวจก็พบว่าสถานที่แห่งนี้ยังไม่ใช่สถานที่ที่คณะเราจะมาทำพิธีบวงสรวงต่ออายุให้พระนางผมหอม ในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปราสาทบายองกอ พวกเราจึงหอบหิ้วสัมภาระสิ่งของต่างๆขึ้นไปบนยอดเขาระยะทางอีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตรถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนยอดเขาก็พบปราสาทเก่าโบราณ เก่าแก่อายุเป็นพันปี ก่อด้วยอิฐและหินศิลาแลง เพราะว่าถ้าปราสาทใดก่อด้วยอิฐและหินศิลาแลง จะมีความเก่าแก่กว่าปราสาทที่แกะด้วยหิน ปราสาทบายองกอมีความเก่าแก่มาก เพราะว่าแม้แต่พญานาคห้าเศียรที่นี่ก็ไม่เหมือนในปราสาทสถานที่อื่นๆ เพราะแกะสลักจากหินศิลาแลง ผมคาดว่าปราสาทหลังนี้น่าจะสร้างในสมัยเดียวกันกับปราสาทพระโคนนทิที่อยู่บนเนินเขาด้านล่าง ที่คณะเราแวะไปสักการะก่อนขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้ ตามข้อมูลบอกว่า ปราสาทพระโคสร้างในช่วงคศหกร้อยสิบห้า หรือว่าพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง คือในช่วงปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง หรือว่าเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว ซึ่งเก่าแก่กว่าสมัยปราสาทนครวัดมากถึง หกร้อยสี่สิบสาม ปี เพราะว่าปราสาทนครวัดมีอายุประมาณ แปดร้อย ปีเท่านั้น นี่คือทางเข้าด้านทิศเหนือของปราสาทบายองโก ในปราสาทนี้จะมีอยู่ปราสาทซ้อนกันอยู่สองชั้นนะ นี่บริเวณหน้าปราสาท จะพาทุกท่านไปดูไปชมปราสาทด้านใน ที่หน้าปราสาทปราสาทแห่งนี้จะมีพญานาคนะแกะสลักเป็นแบบนี้ แกะสลักจากหินศิลาแลงเป็นนาคห้าเศียร สามเศียรห้าเศียร อันนี้ด้านในปราสาท เนี่ยในปราสาทจะมี อ่าสองชั้นนะ อันนี้คือชั้นในทางนี้คือชั้นนอกนะฮะ ข้างในตัวปราสาทมีลักษณะเป็นสองชั้น มีปราสาทใหญ่ครอบปราสาทเล็กอยู่ข้างในอีกหนึ่งปราสาท ด้านข้างมีช่องว่างกว้างประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร อยู่ระหว่างปราสาทชั้นนอกและปราสาทชั้นใน สามารถเดินรอบได้สะดวก ตัวปราสาทที่ว่าแปลกและดูลึกลับ เพราะมีสองชั้น เวลาเดินรู้สึกว่าเหมือนเดินเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งที่ทับซ้อนกันอยู่ แต่ กำแพงนอกปราสาทก็มีช่องระหว่างกำแพงเป็นกำแพงซ้อนกำแพง มีช่องว่างระหว่างกำแพงกว้างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เหมือนกับว่าถ้าเราเดินผ่านเข้าไปในช่องกำแพงแล้วจะเป็นกำแพงเขาวงกต หรือเป็นทางเดิน ทะลุมิติ ถ้าทำพิธีท่องมนต์คาถาแล้วสามารถเดินเข้าไปแล้วหายไป ทะลุอยู่อีกสถานที่หนึ่งได้ ด้านหน้าปราสาทแห่งนี้อยู่ทางด้านทิศเหนือ มีบันไดหินศิลาแลงขึ้นมายังบนปราสาทที่สร้างอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดบนเขาลูกนี้ เรื่องบันไดที่ขึ้นมาบนยอดเขามาปราสาทแห่งนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะคนพื้นที่เล่าว่าปราสาทบายองโกหรือว่าบายองกอแห่งนี้มีสองบันได ทางขึ้นมาบนปราสาทมีสองทางอยู่ทางซ้ายและขวามือ อยู่ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร ปัจจุบันบันไดทางขวาหรือทางด้านทิศตะวันออกได้ชำรุดเสียหายไปหมด เหลือเพียงร่องรอยให้เห็นว่าเคยมี บันไดทางขึ้น มีซุ้มประตูและมีปราสาทหลังหนึ่งเหลืออยู่ทางขวามือ เมื่อผมไปยืนอยู่ทางยอดเขาข้างตัวปราสาททางด้านทิศตะวันตก ก็จะมองเห็นพื้นที่ราบลุ่มมีหนองน้ำธรรมชาติอันกว้างใหญ่อยู่ด้านล่าง จากเขาลูกนี้เลยหนองน้ำไปทางทิศตะวันตกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะเป็นตัวจังหวัดตาแก้ว แล้วจากเขาลูกนี้เลยจังหวัดตาแก้วตรงไปอีกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงกรุงพนมเปญ แต่ถ้าเราขับรถไปตามทางระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร บนยอดเขามีลมค่อนข้างแรง เพราะเป็นช่วง วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพระจันทร์นะฮะ แปดค่ำ ยอดปราสาทบายอง
เย็นวันนั้นคณะเรากินข้าวเย็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา กับข้าวก็มีปลากระป๋องและกุนเชียงย่าง ประมาณทุ่มครึ่ง คณะเราก็ไปรวมตัวหน้าปราสาทบายองกอเพื่อร่วมกันนั่งสมาธิอธิษฐานขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในปราสาทบายองกออันเป็นต้นกำเนิดต้นตำนาน พระนางผมหอม ให้พระนางผมหอมในภพชาติปัจจุบันหายเจ็บไข้ได้ป่วย ขออานุภาพพลังเหนือโลกให้พระนางกลับฟื้นคืนมามีชีวิตปกติสุข มีสภาพร่างกายเหมือนดั่งเดิม ผมได้นำใบโพธิ์หนึ่งใบ ซึ่งเป็นพระราชสารจากพระพุทธรูปเขาชีจันทร์นำมาเป็นใบผ่านด่านเข้าเขตเสมาสินมหายันแปดทิศ ภูเขาบายองกอหรือว่าพนมบายันแห่งนี้มีชื่อว่าทมอใบดมบายองกอ แปลเป็นไทยว่า หินสามก้อนภูตะแบงเขาบายองโก เป็นภูเขา
แสดง
หนึ่งในสาม
ជាតិចាស់
ที่มีหินสามก้อนหรือว่า
ចាស់ ញោមពីមុន
ทมอใบดม ในตำนาน
ជាតិណា
ของ
នេះបាន
หลวงปู่สวง
សូមឲ្យឃើញ
สองทุ่มคืนวันที่สามสิบเอ็ด
អ្វី ចាស់
เดือนธันวาคม
អ្វីដែលថ្មី ឲ្យខ្ញុំ ឃើញ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
អ្វី ដែលខ្ញុំ ត្រូវ
ตรงกับวัน
ស្រាយវា ត្រូវ ឃើញនេះ
ขึ้นเก้าค่ำเดือนสอง ผมและคณะก็เริ่มทำพิธี อธิษฐาน ขอพร ขอพลังทิพย์ ขอพลังวิเศษที่อยู่ในปราสาทและเขาลูกนี้ คณะเราทั้งหมดมีหกคนประกอบไปด้วย หนึ่ง ผมฤาษีเก้าเฮง สอง ฤาษีตาตวน สาม ดาบทการ สี่ รวน ห้า ตาเรือน หก ตาเกน ลูกศิษย์ฤาษีตาตวน นอกจากนี้ก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งกับหลานสาวตัวน้อยอยู่ด้วย
វាមាន ប៊ិចក្នុងនេះមួយ
คณะเราได้นั่งสมาธิไปเรื่อยๆ จากสองทุ่ม พอหนึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคน พอสี่ทุ่มอากาศก็เริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ลมก็พัดแรง ผมได้ยินเสียงคนลุกออกไปทีละคนสองคน แต่ผมไม่ได้ลืมตาดู สุดท้ายเหลือผมคนเดียวที่นั่งสมาธิอยู่ ในบรรยากาศที่มืดสลัวๆ มีแสงเทียนจากข้างในตัวปราสาท และมีแสงไฟโซลาร์เซลล์ ท่ามกลางซากปราสาทเก่าโบราณที่ดูน่ากลัวและเข้มขลัง และรู้สึกว่าเหมือนมีสายตาลึกลับจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเดินออกมาจากมุมมืด หรือเดินขึ้นบันไดจากด้านล่างโผล่ขึ้นมา แล้วเดินตามทางเข้ามายังตัวปราสาท โดยมีผมนั่งอยู่ข้างๆทางเดิน ผมต้องนั่งสมาธิทำจิตสงบนิ่ง ต่อสู้กับความรู้สึกเหล่านั้น ตั้งจิตภาวนาอธิษฐานขอพร ผมนั่งอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้ง เพราะว่าได้ยินเสียงพลุมาจากด้านล่างภูเขา อยู่ไกลๆเป็นเสียงพลุเฉลิมฉลอง เขาดาว ดังประปรายมาเป็นระยะ เป็นสัญญาณว่าเรากำลังสิ้นสุดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย่างสู่เข้าปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเองก็ถอนหายใจ เพราะว่าสิ้นสุดเวลาในการนั่งสมาธิคนเดียว ท่ามกลางปราสาทโบราณบนยอดเขา บรรยากาศก็หนาวเย็น แถมมีลมพัดแรงอยู่เป็นระยะระยะ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไป ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมในคลิปตอนต่อไป ซึ่งเป็นตอนที่สิบ คลิปนี้สวัสดีครับทุกท่าน